ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งข้าวเริ่มจะตายไปนำครับ เพราะว่าฝนบ่ตก ครึ้มแต่ว่าฝนบ่ตก แต่ว่าตอนนี้ครับ น้ำก็ได้เปิดมาใส่ เป็นน้ำจากโซลาร์เซลล์ครับ พอดีติดไว้เมื่อ 2 ปี ก็ยังดีครับ เปิดใส่มื้อละงานไป พอบ่ให้ข้าวตายครับเนี่ย ไหลเบิดมื้อ ตราบใดที่มีแสงแดด ข้าวถืกเปิดน้ำใส่ก็กำลังเขียวขึ้นครับ พร้อมกับขังใส่หญ้านำ ให้หญ้าตาย นี่ครับ แผง เป็นแผงโซลาร์เซลล์แปดแผงครับพี่น้อง จะไหลจากที่สูงลงไปหาข้าวม้วนที่เฮาหยอดไว้ เทิงหยอดเทิงหว่านครับพี่น้อง ก็แผงใหญ่เติบนะครับ แปดแผง ลงทุนแต่ดนแล้วครับ ลงทุนทีเดียว ตัวนี้เป็นชุดที่ใหญ่ เป็นชุดใหญ่ครับ ก็ดูดใส่ข้าวครับ ช่วงฝนบ่มานะครับ ส่วนนาตรงข้ามของญาติพี่น้องก็เริ่มตายไป อยู่นี่ก็ได้แค่มื้อละงานครับ เปิดใส่ได้มื้อละงาน ปล่อยไป เขาก็ย้านข้าวมันมีปัญหาครับ นาจะอยู่สูงแล้วก็จะไหลลงไปหาที่ลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะรอดอยู่ดอก เพราะว่าแต่ละมื้อก็ได้หลาย หลายเติบเนาะ บางมื้อก็เปิดได้สองงานครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ น้ำก็จะไหลลงไปครับ จากที่สูงลงที่ต่ำเนาะ เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งครับ ตัวอยู่ลุ่มว่าน้ำไหลฮอดบ่เนาะครับเนาะ เป็นข้าวนาหยอดครับ อยู่ข้างล่าง จากโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นการช่วยเหลือเจ้าของเบื้องต้นครับ นกลงมากินน้ำเต็มเลยครับ เพราะว่าทางข้างแห้งแล้งหลายนะครับ นี่คือข้าวนาหยอด ที่เราปล่อยน้ำมาใส่ ก็จะบ่ถึงกับแล้ง บ่เฮ็ดให้ต้นข้าวตายครับ ความกำลังซุ่มๆ พอดีเลย กำลังแตกกอครับพี่น้อง นะครับ พู้นนกมากินน้ำ แห้งแล้งแฮงครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ก็เอามาเฮ็ดสวน แต่ว่าก็คงต้องเปิดใส่ข้าวไปซะก่อน เพราะว่าปีนี้แล้งหลาย ครึ้มอยู่แต่ฝนบ่ตกครับ ตัวนี้ก็ยังน้ำอยู่บ่หลายคือกัน อาจจะเป็นอีก 2 มื้อสิได้เปิดเข้ามาอีก สำหรับอยู่นี่ก็เปิดใช้งานอื่นไปก่อน รอฝนครับพี่น้อง ข้าวก็ความแตกกอเนาะ ถ้าปกติคือทุกปีน้ำจะมาเร็วกว่าปีนี้ครับ มันก็จะเฮ็ดให้ข้าวนี่แตกกอหลายกว่านี้อยู่ ตอนนี้เพียงแต่บ่เฮ็ดให้ดินแห้งซื่อๆครับ ก็ทยอยเปิดใส่ทีละงานไปเนาะ โชคยังดีครับที่ยังมีน้ำ แล้วก็เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ที่ลงทุนทีเดียว ที่จริงบ่ได้เอามาเฮ็ดข้าวดอกครับ เอามาเฮ็ดสวน แต่ว่ามันก็ต้องเอาใส่ข้าวซะก่อน สวนก็เป็นระบบน้ำหยดเอา แต่ข้าวนี่บ่ได้ติครับ มันแห้งแล้งแฮง เดี๋ยวสิบ่ได้ผลผลิตเนาะ เป็นแปดแผงเนาะ โซลาร์เซลล์ แก้ขัดไปซะก่อนว่าซั่นซะ เดี๋ยวรอเบิ่งฝนครับ ฝนจักสิมาอีกยามใดเนาะครับเนาะพี่น้อง น้ำก็พอขังอยู่เอาเจาะแจะ ปกติจะขังน้ำใส่ให้เต็มหลังตีน แต่ว่านี่มันแล้ง ก็ต้องสู้ไปตามแล้งครับ เพราะว่าแถวนี้บ่มีชลประทาน ทุกอย่างต้องอาศัยแค่น้ำธรรมชาติ น้ำฝน ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้คลองก็คงได้ดูดน้ำนำคลองมาใส่ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีครับ คลองก็บ่มี ก็เลยต้องเจาะโซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ แล้วก็พอได้เอามาดูดใส่ข้าว หดสวน เฮ็ดเกษตรนะครับ แต่ว่าต้นทุนช่วงลงนี่ก็ยังหลายอยู่ แต่ก็ลงทุนทีเดียวครับ ได้ 3 ปีแล้วนะครับ โซลาร์เซลล์ก็ได้เนาะ ให้รอติดตามเบิ่งรอบหน้าครับ ต้องรอเบิ่งฝนว่าจะมาช้ามาเร็วปานใด แปลงที่ตายไปก็เริ่มมีคือกัน สำหรับนารอบข้างนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีน้ำเนาะ มันก็เป็นธรรมดาครับ ต้องรอตามฝน ก็ต้องมีการสูญเสียไปบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง รอติดตามเบิ่งอีกต่อไปครับ ว่าฝนมาข้าวมันสิงามส่ำใดเนาะ